พวกเรา Rainy Room
ก็พวกเราวง Rainy Room ครับก็ผมเป็นนัก นักร้องนำชื่อใจแอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิกนะครับเป็นมือกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อสปีดครับเป็นมือกลองครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยูจีนเป็นมือกีตาร์ครับ สวัสดีครับม่อนมือเบสครับ
ก็ทุกวันนี้ไม่เรียนอยู่แล้วครับก็ซ้อมอย่างเดียวเลยครับ
ก็เอาใหม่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  คือก็ปกติครับวงเราจะไม่ได้ซ้อมทุกวันอยู่แล้วครับอย่างน้อยก็เอ้ยอย่างมากก็สามวันต่ออาทิตย์ครับ สองวันที่เหลือก็ผมกลับมาก็จะ ทำการบ้านอ่านหนังสือครับผม
อันนั้นก็น่าจะเป็นแค่น้องเขาคนเดียวนะครับส่วนที่เหลือก็อาจจะก็ตามภาษาเรา
สองวันที่เหลือสองวันที่เหลือพวกผมก็กลับบ้านหลับครับ
ครับผมกลับบ้านหลับกลับบ้านเล่นนะครับ
ครับ
โอ้โห เอาเอาคนนี้ก่อนเลยครับ เอ้ยคนนี้คนนี้ ปกติเวลาให้เพลงไปซ้อมจะบอกชอบบอกว่าแบบซ้อมมาแล้วครับแต่พอ มารวมกันซ้อมจริงนี่ก็สุดท้ายก็เล่นไม่ได้ครับคนนี้
เขาเรียกว่าลืมโน้ตลืมโน้ต
อย่างที่เห็นเลยครับ ก็ดูหน้าก็น่าจะรู้อยู่
ถ้าได้เห็นตอนที่พวกผมเล่นก็อาจจะเห็นเลยนะครับว่าเขาไม่ได้ซ้อมมาเลย
ได้ครับผม
นะครับผม
อะไรเงี้ย
อ่ามาที่คนที่สองครับคนนี้ เวลาเล่นนี่ เห็นดูหน้าเขานะครับ
เรียบร้อยสุดครับผม
เวลาเวลาเวลาเล่นกลองนี่หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้แหละปากปากจะอยู่อย่างนี้
ครับผม
เวลาเล่นนี่ไม่ค่อยชอบปิดปากครับ
feeling ครับผม
feeling
ครับผม
เดี๋ยวลองไป
ดีครับดี
ดูในคลิปตอนเล่นได้เลยครับ
<laughs> ให้เขาไปสังเกตดิ
ครับประมาณนี้ครับ
อยากจะบอกแฟนๆนะครับว่า รักทุกคนครับ
เย้
จุ๊บ
ห้าวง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 ห้า
เฮ้ย
ห้าวงห้าวง
วงห้าวง ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ Rainy Room หรอกท่าเนี่ย
ก็ฝากช่องทางการติดต่อ
ก็ช่องทางการติดตามนะครับก็เป็น ไอ จี นะครับ Instagram ของวงนะครับ Rainy Room Band ครับก็ R A I N Y R O O M B A N D ครับก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ